ค่ะ วันนี้นะคะมาชวนทุกคนออกกำลังกายอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปพิลาทิสค่ะ พิลาทิสก็คือการผสมนะคะ ระหว่างเวทเทรนนิ่งและโยคะนะคะ สิ่งที่จะได้ก็คือได้สร้างกล้ามเนื้อนะคะ สมาธิแล้วก็ความสมดุลของร่างกายค่ะ 5 ท่านี้นะคะ เน้นนะคะทำให้ถูกท่านะคะ ค่อยๆ ช้าๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ท่าที่1ค่ะ นอนลงนะคะ ใช้มือนะคะรองศีรษะและคอไว้นะคะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นนะคะ ขาด้านบนนะคะ ดึงมาวางข้างหน้าได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ พร้อมกับหายใจออกยกขาขึ้นค่ะ หายใจเข้าวางขาลงนะคะ สังเกตนะคะว่าจะใช้แรงจาก ขาด้านในนะคะ หายใจออกขึ้นค่ะ หายใจเข้าพร้อมวางขาลงนะคะ จะรู้สึกได้เลยนะคะว่าใช้แรงที่น่องด้านในนะคะ และหน้าท้องช่วยในการดึงขาขึ้นมานะคะ ทำแบบนี้ค่ะข้างละ8ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราสลับไปอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นอนลงนะคะ สะโพกตั้งฉากกับพื้นได้เมื่อไหร่ก็เริ่ม ยกขาด้านล่างขึ้นได้เลยนะคะ พิลาทิสจะเน้นทำช้าๆ ให้มีโฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกนะคะ ท่าที่2ค่ะ ท่านี้จะคล้ายๆซูโม่สควอตเลยค่ะ กางขาออกนะคะ ใช้มือด้านหนึ่งนะคะ พยุงลำตัวนะคะ หน้าท้องด้านหน้า มืออีกข้างหนึ่งนะคะ วางที่ด้านหลังล่างค่ะ พร้อมแล้วนะคะ หายใจออกนะคะ พร้อมกับกดลำตัวลงมาเลยค่ะ แล้วก็เขย่งปลายเท้านะคะ หลังจากนั้นยันตัวขึ้นเลยค่ะ ช้าๆนะคะ จังหวะที่เขย่งปลายเท้าเนี่ยค่ะ นับ 1 2 แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นนะคะ พร้อมกับหายใจเข้าค่ะ ทำ8ครั้งต่อเซตค่ะ ทำ 3-4 เซตเช่นกันค่ะ สังเกตว่าพิลาทิสถ้าจะไม่หนักมากนะคะ แต่จะเน้นให้กล้ามเนื้อนะคะ มีการยืดหยุ่นใช้งานนะคะ ปรับสมดุลด้วยนะคะท่าที่3แล้วค่ะทุกคน คุกเข่านะคะ วางแขนนะคะ ขนานกับหัวไหล่นะคะ ขาทั้งสองข้าง วางตั้งฉากขนานกับลำตัวนะคะ เริ่มต้นจากยกแขนขวาไปข้างหน้าค่ะ แล้วลองยกขาซ้ายนะคะ ไปด้านหลังค่ะ หายใจออกนะคะ ยกแขนซ้าย พร้อมกับยกขาขวาไปด้านหลังให้สุดเลยนะคะ ค้างไว้ 1 2 แล้ววางลงค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดึงแขนไปข้างหน้าและดึงขาไปข้างหลังให้สุดเหมือนมีใครมาดึงแขนกับขาเรานะคะ แล้วก็ค้างไว้แล้วก็ 1 2 นะคะ แล้วก็กลับคืนเข้ามาที่เดิมนะคะ ระหว่างที่ทำนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องแกนกลางลำตัวนะคะ ใช้แรงในแกนกลางลำตัวนะคะ ในการทรงตัวนะคะ ไม่เสียสมดุลนะคะ ทำช้าๆ มีสมาธิค่ะ ทำสลับซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ 16 ครั้งนะคะ เรียกว่า 1 เซตนะคะ ทำซ้ำ 3-4 เซตค่ะทุกคน ท่านี้นะคะจะช่วยจัด balance สมดุลแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงได้ดีมากๆเลยค่ะ ท่าที่ 4 ค่ะ นั่งคุกเข่านะคะ เหยียดขาขวาไปด้านข้างนะคะ ใช้มือซ้ายนะคะ พยุงลำตัวไว้นะคะ เมื่อ balance ตัวได้แล้วนะคะ ยกขาขวาขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็ยกมือซ้ายขึ้นมาช่วยในเรื่องของการ balance จัดสมดุลนะคะ ลองเตะขาขวานะคะ มาด้านหน้านะคะ พร้อมกับผลักมือซ้ายนะคะ ไปด้านหลังค่ะ เตะไปด้านหน้าหายใจออกพร้อมเอามือซ้ายไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้าค่ะ ทำช้าๆสลับด้านหน้าด้านหลังนะคะ 8 ครั้งต่อท่าค่ะ ทำ 3-4 เซตเช่นกันค่ะ ท่าไม่ยากนะคะ แต่จะรู้สึกเกร็งกล้ามเนื้อที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ แล้วก็ได้ยืดหยุ่นข้อต่อต่างๆด้วยค่ะ ท่าที่ 5 ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านี้จะมีการเคลื่อนไหวนะคะ ต้องใช้สมาธินะคะ ลงบนสะโพกซ้ายนะคะ มือด้านซ้ายนะคะ รับน้ำหนักไว้นะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ มือด้านขวาค่ะ เหยียดไปด้านหน้านะคะ 3 ครั้งนะคะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้านะคะ เมื่อครบ 3 ครั้งนะคะ เราจะวาดมือขวามาข้างหน้านะคะ พร้อมยกสะโพกขึ้นนะคะ เตะขาขวาขึ้นค่ะ แล้วก็ลงนะคะ 3 ครั้งค่ะ หายใจออกนะคะ ยกขึ้น หายใจเข้าวางลงนะคะ เมื่อครบ 3 ครั้งแล้วนะคะ เราจะหมุนวงกลมค่ะ เล็กๆนะคะ 3 รอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไขว้ขากลับมาท่าเดิมเลยค่ะ แบบนี้เรียกว่า 1 ครั้งนะคะ กลับไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะ หายใจออกนะคะ ไขว้มือมาด้านหน้านะคะ 3 ครั้งค่ะ เมื่อครบ 3 ครั้งเราจะเปลี่ยนท่าค่ะ กวาดมือมาข้างหน้าและยกสะโพกขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเตะขาขวาขึ้นไปด้านบนนะคะ 3 ครั้งค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หลังจากครบ 3 ครั้งเราจะวาดเป็นวงกลม 3 รอบนะคะ แล้วก็ดึงขากลับมาที่ท่าเดิมเลยค่ะ นับเป็น 2 ค่ะ ทำข้างละ 3 ครั้งค่ะ ทำครบ 2 ข้างเรียกว่า 1 เซตนะคะ เราจะทำซ้ำ 3-4 เซตค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะ พอทำได้กันใช่ไหมคะ หายใจนะคะให้ถูกจังหวะนะคะ ค่อยๆทำนะคะ เซตแรกอาจจะช้าๆหน่อยนะคะ ค่อยๆจำท่าไปด้วยหายใจให้ถูกไปด้วย เซตที่ 2 3 และ 4 นะคะ การ balance ร่างกายที่ถูกต้องค่ะ จูเบอรี่Healthy ค่ะ